สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูนุ่นนะคะจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา Facebook อืดนะคะ Facebook ช้านะคะ อย่างเช่นเนี่ยตอนนี้ Facebook ของครูนะคะช้ามากเลย นะคะ อันดับแรกนะคะเราจะต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะคะนี่นะคะสัญลักษณ์ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะคะการตั้งค่าตรงนี้นะคะจิ้มเข้าไป แล้วก็หาคำว่าแอปค่ะ แอปแอปแอปอยู่ไหนเอ่ย โทรศัพท์ที่ครูนุ่นใช้นะคะตอนนี้เป็นโทรศัพท์ Oppo นะคะ หาแอปนะคะ แล้วก็หา แอป Facebook เลย อยู่ไหนเอ่ย แอปเยอะมากนะคะ เจอแล้วก็เข้าไปนะคะแล้วก็เข้าไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลโอ้โห ครูนุ่นใช้เยอะมากเลยซึ่งดูตรงนี้นะคะเนี่ยนะคะ เราก็จิ้มไปที่คำว่า cache นะคะแล้วก็ล้าง cache นะคะให้ cache เป็น0แล้วถ้าเกิดเราล้าง cache แล้ว Facebook เรายังไม่ลื่นอยู่อีกเราก็ล้างข้อมูลเลยค่ะนะคะจะถูกลบนะคะนี่นะคะล้างข้อมูล โอเคแค่นี้นะคะ Facebook ของเราก็จะกลับมาไหลลื่นแล้วนะคะแต่เราต้องรีเซ็ตเครื่องนะเปิดแล้วก็ปิดใหม่อีกรอบนึงค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ